ที่เห็นไกลๆท้ายรถโตโยต้าจะเป็นถนนสายลำลูกกาคลองสี่ พี่ๆครับถ้าเกิดว่าจะซื้อบ้านสักหลังหนึ่งก็ต้องคำนึงถึง หลายๆอย่างนะครับสภาพแวดล้อมเอ่ยแล้วก็ทำเลของตัวบ้านหลังนี้จะอยู่ถนนเมนนะครับแล้วก็อยู่หมู่บ้านอยู่เจริญสามนะครับถนนไสวประชาราษฎร์นะครับเส้นลำลูกกาคลองสี่นะครับแน่นอนครับจะเข้ายังตัวรังสิตหรือว่าจะเข้าตัวเมืองกรุงเทพก็ค่อนข้างสะดวกและตอบโจทย์และด้วยความเป็นถนนเมนนะครับก็สามารถ เปิดธุรกิจ ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวฟอร์มของตัวหน้าบ้านนะครับเราปรับโฉมให้ใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับลักษณะ ของตัวรั้วหน้าบ้านนะครับเราก็ปรับให้สามารถจอดได้ภายในบ้านถึงสองจอดเลยนะครับแล้วก็ด้วยความเป็นทาวน์เฮาส์หน้ากว้างนะครับจอดรถด้านหน้าตัวบ้านก็ไม่เหลื่อมล้ำไปยังบ้านข้างๆนะครับก็ทำให้ การกระทบกระทั่งก็ค่อนข้างน้อยนะครับ หลังนี้ได้ต้นโครงการนะครับแล้วก็ขนาดของตัวบ้านก็ได้เกินมาตรฐานทาวน์เฮาส์ทั่วไปนะครับได้ถึง ยี่สิบสองจุดแปด ตารางวาเลยทีเดียว อันนี้บริเวณโซนโรงจอดรถนะครับก็ปูกระเบื้องให้เต็มพื้นที่นะครับหลังคาโรงจอดรถก็ติด เป็นหลังคาฉนวน พี ยู ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยบ้านงานรีโนเวทจากทีมงานนะครับ พี่ๆครับไม่ต้องควักเงินเพิ่มเติมต่อเติมแล้วนะครับเพราะว่าเราจัดการให้ใหม่ แทบทั้งหมดชุดปั๊มน้ำแทงน้ำก็ได้จากแบรนด์ดังอุ่นใจมีน้ำใช้ตลอดเวลาแน่นอนนะฮะในตัวบ้านนะครับเราปรับโฉมอะไรให้บ้างนะครับโถงทางเข้าตัวบ้านก็มีไฟโคมคู่นะฮะเป็นโคมเวลคัมนะครับ ประตูโถงเป็นกระจกเขียวตัดแสงใส่บานฟักให้เรียบร้อยเป็น บานฟักลายมูจิแบบนี้เลยนะครับ เข้ามายังในตัวโถงของตัวบ้านนะครับเราก็จะแบ่ง step นะครับก็ ด้านหน้านะครับจะเป็นโซนโถงนะครับก็พื้นที่ใช้สอยนะครับก็แบ่งเป็นโซนฝั่งขวานะครับก็ อนาคตจะกั้นห้องเพิ่มครอบครัวไหนมีสมาชิกคุณพ่อคุณแม่นะครับไม่อยากขึ้นชั้นสองนะครับกั้นห้องตรงนี้ติดแอร์สักตัว สบายๆนะครับเพราะว่ายังมีพื้นที่โถงของบริเวณด้านซ้ายตรงนี้อีกนะครับห้องน้ำจะวางอยู่บริเวณนี้ของตัวบ้านนะครับก็ชุดสุขภัณฑ์ทุกอย่างนะครับใหม่ทุกชิ้นทั้งหมดนะครับตัวพัดลมอากาศก็ติดตั้งให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ หันมาทางขวานะครับก็มีห้องเก็บของใต้บันไดให้ด้วยนะครับ ถอยหลังมานะครับก็จะเป็นโซน ห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะครับอ่า เมื่อกี้สามารถกั้นได้แล้วอีกหนึ่งห้องนะครับห้องนี้เรากั้นไว้ให้เสร็จสรรพอีกหนึ่งห้องช่องแสงนี้ให้เรียบร้อยนะครับแต่แปลกไหมครับเวลามีช่องหน้าต่างแล้วมักจะไม่ได้ใช้กันนะครับแต่ขอให้มีนะครับมีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะครับอันนี้โซนเคาน์เตอร์ครัวนะครับเคาน์เตอร์บาร์ island ตรงนี้นะครับก็สามารถ เป็นมุมน่ารักน่ารักทำคอนเทนต์ได้ว่าเอาไว้เป็นมุมอเนกประสงค์อื่นๆได้ทั้งหมดนะครับโซนนี้นะครับด้านหลังก็จะเป็นมุมซักล้างนะครับเจาะช่องแสงให้ตรงนี้ด้วยนะครับ ฝั่งขวามือนะครับเคาน์เตอร์ครัวตัว L นะครับ หน้าบานซิงค์นะครับก็ติดเป็นหน้าบานลายไม้มินิมอลให้เลยนะครับ ฮะเป็นบานตัว L นะครับพัดลมดูดอากาศติดให้เรียบร้อยนะครับชุดปลั๊ก สวิตช์ไฟนะครับเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ เอาละครับมุมนี้ก็จะเป็นมุมมองที่มองจากตัวหลังบ้านมายังตัวหน้าบ้านคือด้วยขนาดไซส์ของเขานะครับได้ ยี่สิบสองจุดแปด ตารางวาก็ได้พื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับเมื่อเทียบกับบ้านที่โครงการใหม่ๆณตอนนี้นะครับ พื้นที่จะให้ค่อนข้างเล็กนะครับถ้าเทียบกันแล้วในราคาที่ เท่าๆกันสองตัวบ้านประกอบไปด้วยสามห้องนอนนะครับแวะตรงนี้กันก่อนนะครับชั้นวางหิ้งพระนะครับเป็นศูนย์รวมจิตใจของทุกสมาชิกในครอบครัวของบ้านนะครับวันสำคัญต่างๆนะครับวันพระใหญ่นะครับก็มาสวดมนต์ขอพรกันตรงนี้ได้เลยนะครับและเราไม่ลืมนะครับวัฒนธรรมของคนไทยนะครับไหว้พระต้องจุดธูปนะครับเราติดพัดลมดูดอากาศให้ด้วยนะครับตอบโจทย์ความเป็นไทยๆอย่างแท้จริงเลยนะครับมาครับห้องนอนด้านหลังของตัวบ้านนะครับ ก็ได้ไซส์ สามจุดห้าคูณสามจุดห้า นะครับมีช่องแสงให้เพียงพอต่อการวางเตียง ห้า ฟุตนะครับแล้วก็วางพวก ชุดตู้เสื้อผ้านะครับ ห้องนี้ห้องนอนนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ สี่เมตรคูณสี่เมตรนะครับมีช่องแสงให้เรียบร้อยนะครับ เอาละครับแล้วก็ก่อนจะไปห้อง master ก็แวะห้องน้ำกันก่อนเลยนะครับ ห้องน้ำก็ฟังก์ชันถือว่าไม่ธรรมดานะครับเราแยกโซนแห้งเปียกมี rain shower ไซส์ใหญ่ให้เลยนะก็ถือว่าคุ้มครบเลยล่ะครับ หันมาทางซ้ายนะครับก็จะเป็นห้อง master นะครับ พื้นที่ใช้สอยถือว่าเพียงพอสำหรับครอบครัวขนาดกลางมุมนี้จะแบ่งเป็นโซนออกกำลังกายก็ได้นะครับแล้วก็มีระเบียงให้นะครับสามารถออกไปรับลม ด้านหน้าของตัวบ้านได้เลยนะครับ เอาละครับหลังนี้อยู่หมู่บ้านอยู่เจริญสามนะครับต้นโครงการถนน ลำลูกกาคลองสี่หรือว่าถนนไสวประชาราษฎร์เรานี่เองนะครับหากชอบคอนเทนต์รีโนเวทบ้านตกแต่งบ้านฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจโฮมด้วยนะครับสวัสดีครับ